มาที่ข่าวต่อไปเป็นข่าวเรื่องของมือที่สามเหมือนกัน
ครับ จ้ะ
อย่างนี้ค่ะ คือหลังจากที่ทั้งคู่นะคะ คุณเจี๊ยบชมพูนุชแล้วก็คุณอาเดอะสตาร์หรือว่าอาอนัตพลเนี่ยนะคะเขาคบกันไปหวานมีภาพข่าวออกมาไปดูคอนเสิร์ตจูงมือกันไปนู่นไปนี่ด้วยกัน
ครับ อืม
แต่ช่วงประมาณสักเดือนเมษา
ครับ
มีข่าวมาว่าทั้งคู่เลิกกันนะคะ
อืม
เนื่องจากว่ามีมือที่สามนะคะ อย่างจียอนเนี่ย
ครับ
ทำให้ความรักทั้งคู่ต้องพังลง ช่วงนั้นเนี่ยจำได้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจียอนเคยมาออกรายการ EFM on TV ของเราแล้วก็เคยถามประเด็นนี้กับจียอน
ครับผม
แต่ว่าจียอนปฏิเสธไปแล้วนะคะ
ใช่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจียอนเนี่ยจะออกมาปฏิเสธถึงเรื่องดังกล่าวว่าไม่จริงนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้นะครับพี่ด้ายังเป็นประเด็นที่น่าจับตาอยู่ตลอดนะครับล่าสุดทีมข่าวของเราเนี่ยไปเจอคุณเจี๊ยบชมพูนุชนะครับก็เลยถามเรื่องดังกล่าวมาหน่อยนึงนะฮะเจ้าตัวก็มีสีหน้าที่ค่อนข้างนิ่งแล้วก็เคร่งขรึมเลยทีเดียวนะครับอ่ะพี่เจี๊ยบจะว่ายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันหน่อยครับ
ค่ะ
ก็กับอาก็ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็อย่างที่บอกค่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เสมอค่ะ
ครับ แต่
เหมือนช่วงหนึ่งสนิทกันมากจนคนมองว่าเราคบกันแล้วไง
คือจริงๆจริงๆทุกครั้งที่เจี๊ยบออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยนะคะ เจี๊ยบก็พยายามจะบอกว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยบางทีเอ่อให้ดูไปที่การกระทำเพราะฉะนั้นจนจนถึงวันนี้เนี่ยอาจจะอาจจะสนิทกันเหมือนเดิม หรือว่าไม่สนิทกันเหมือนเดิม ก็ก็จะว่าจริงๆพี่ๆมองแล้วรับรู้ได้ด้วยด้วยด้วยการกระทำ
ครับ
มากกว่าอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนี้เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลยหรือเปล่าหรือยังไง
อืมก็ถ้าเกิดแบบพูดแบบตรงๆอะนะคะ ก็เป็นคนตรงนิดนึงก็คือไม่ได้คุยกันเลย ก็ก็ก็เฟดแบบอาจจะแบบไม่ได้สนิทกันเท่าเดิมออกมาอะไร
ครับ
มีข่าวกับแบบจียอนอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือเปล่า
อื
มีข่าวมาแบบนี้
ม อืม
อันนี้เรารู้ไหมครับหรือว่ายังไงบ้าง
คือรู้
เราทราบไหมว่าเออ
เรื่องเรื่องจียอนข่าวไหมครับพี่เจี๊ยบ
เอ่อทราบข่าวค่ะทราบข่าวว่าพอจะมีข่าว
ครับอันนี้ อันนี้
มัน
บ้าง
เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยไหมครับ
เป็นมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่คุยกันหรือเปล่า
เรื่องนี้จะไม่ขอตอบดีกว่าค่ะ
อืม
อืมเพราะว่าเพราะว่าอะไรต้องจำที่ไม่อยากอยากพูดเรื่องจียอน
คือเอ่อ มันเป็นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนค่ะ เจี๊ยบเองก็มีเรื่องส่วนตัวของเจี๊ยบเขาก็มีเรื่องส่วนตัวของเขาอามีเรื่องส่วนตัวของอาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน
เป็นไปได้ไหมครับว่ามันมีมูลของความเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะไม่ทราบว่าน้องให้สัมภาษณ์เอาไว้ยังไงบ้างอะนะคะ ไม่ทราบจริงๆตรงนี้ก็ก็เอาเป็นว่าเจี๊ยบไม่ขอตอบในส่วนที่ที่ไม่ใช่เรื่องของเจี๊ยบก็แล้วกันอืม
ส่วนตัวเจี๊ยบกับจียอนเคยเจอกันไหมครับผมเคยรู้จักกันไหม
เคยเจอค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกันไหมครับพี่เจี๊ยบ
พูดคุยไหมก็พูดคุยค่ะ
ไม่ได้ห่างกันเพราะความเจ้าชู้ของพี่อาร์ใช่ไหม
<laughs> อันนี้ไม่ทราบค่ะอันนี้ต้องไปถามอาเองค่ะ
อืมเหมือนเราไม่แบบก็ไม่รับก็ไม่ปฏิเสธ
ไม่รับแล้วก็ไม่ก็ก็มันไม่ใช่เรื่องของเจี๊ยบอะค่ะ คือเรื่องไหนที่พี่ๆถามเจี๊ยบว่าโอเคอย่างเช่นความรู้สึกตอนนี้ยังสนิทกับอาไหมได้คุยกันอยู่บ้างหรือเปล่าเจี๊ยบก็ตอบในส่วนนี้มันเป็นของเจี๊ยบ แต่ส่วนอื่นเจี๊ยบไม่ขอยุ่งแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากรู้ความจริง ก็ให้ไปถามที่น้องแล้วก็อาเองเพราะไม่ใช่เรื่องของเจี๊ยบ
ตอนพี่เจี๊ยบที่แบบเจอกับจียอนนะครับเขามีแบบท่าทีอะไรยังไงกับเราบ้าง
จำไม่ได้แล้วอะค่ะ
นานแล้ว
ค่ะ โอ้นานมากแล้วค่ะจะจำไม่ได้เลยอะ
ได้คุยกับน้องไหมครับว่าข่าวมาว่าเขาเป็นมือที่สามอะไรเงี้ยเขาก็โดน
อ่า
feedback เยอะอยู่เหมือนกัน
ก็ไม่เห็นน้องเขาคุยนี่ค่ะ
ทางเขาติดต่อมาเคลียร์กับเราบ้างไหมว่าแบบเอ้ยเนี่ยมีข่าวอย่างเงี้ย
เขาคงไม่ติดต่อมามั้ง
สามารถร่วมงานกับน้องจียอนได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
สามารถร่วมงานกับจียอนได้ไหมครับ
ถ้าเจอกันอะไรเงี้ย
ร่วมได้ค่ะสบายสบายเจี๊ยบร่วมได้นะคะเพราะว่าเจี๊ยบเป็นเจี๊ยบ
อื
ร่วมได้นะคะ
ม
เจี๊ยบเป็นเจี๊ยบ
คำว่าเจี๊ยบเป็นเจี๊ยบเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ มันดูมีแทรกความหมายอะไรบางอย่างอยู่นะครับ
มีนัยยะอะไรแฝงอยู่ไหมคะ
มีนัยยะอะไรแฝงอยู่ในทางกลับกันเจี๊ยบเป็นเจี๊ยบ ถ้าเกิด เป็นผมตีความนะ
ค่ะ
ผมจะตีความว่าก็เจี๊ยบไม่ใช่คนผิดนี่
เออ
เออหรือเปล่าหรือเปล่าอ่ะถ้าพี่ด้าว่าไงล่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเจี๊ยบเป็นเจี๊ยบก็หมายถึงว่าก็เจี๊ยบก็เป็นเจี๊ยบอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าร่วมงานก็ไม่มีอะไรนี่คะอะไรอย่างเงี้ย
หรือเจี๊ยบไม่ใช่คนที่เปลี่ยนไปคนที่เปลี่ยนไปเป็นคนอื่นเอ
เอออะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ออย่างนี้หรือเปล่า นะครับ
เราก็ตีความกันไปอันนี้
ผมชอบจังเลยผมพูดเลยนะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ใช่ถูก
เมื่อกี้เนี่ยเห็นหลายช็อตเลยทีเดียว ผมดูอย่างนี้เลยครับเมื่อกี้คุณผู้ชม
<laughs> สังเกตสังเกตจ้องทางสายตา
อ๋อ ได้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 
เอออีกนิดนึงเราจะใช้คุณตำรวจเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วนะเรื่องของการเลิกตาขึ้นทางซ้ายขวาเนี่ยมีอาการแสดงทางอารมณ์ยังไง
แล้วก็เรื่องของ การแสดงออกทางพฤติกรรมกายภาพถูกไหมครับแล้วก็มีผลเรื่องของดวงดาวเคลื่อนที่แล้วก็เรื่องของตัวเลขด้วยเราก็จะมารวมกัน
<laughs> ใช่ เยอะไป อันนั้นเยอะไป
ในการวิเคราะห์ข่าวแหละครับ
เยอะไปค่ะคุณอ๋อง
นะฮะอ่ะก็เท่าที่ฟังเนี่ยก็เลิกลากันแล้วแหละ
ใช่
นะครับแต่ว่าเรื่องระหว่างคุณจียอนกับคุณอาเท่าที่ผมตีความนะคุณผู้ชมนะก็น่าจะมีประเด็น
ใช่แต่วันก่อนน่ะจียอนมาที่นี่
เนอะ อืม
ก็บอกว่าไม่ใช่เลยเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเป็นพี่ที่ร่วมงานกัน
แต่เราไม่สามารถรู้อะไรได้ครับก็ต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยแต่ละฝั่งออกมาชี้แจงกันละกันนะครับ
ถูก ใช่แล้วค่ะช่วงหน้าอย่าพลาดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีข่าวของฮาเวิร์ดหวังมาฝากด้วยเขาออกมาประกาศแล้วว่าจะลาบวช
ครับ ใช่ครับ
แล้วเอมมี่เนี่ยจะได้ถือหมอนไหมผลสรุปแล้วเป็นยังไง
ครับผม
ติดตามค่ะกับ EFM on TV ค่ะ
ครับ
ปฏิทินบันเทิง E-Calendar เวลา เก้านาฬิกาเข้ากองละครเรื่องทองเนื้อเก้าพบทีมนักแสดงในเรื่องอาทิ นุ่นวรนุช ปอณัฐวุฒิ ณ วัดชมภูเวก จังหวัดนนทบุรี เวลา สิบสามนาฬิกาแถลงข่าวกิจกรรม Korea Delight สองพันสิบสาม พบพิงกี้สวิกาเชเดช ณ อีเวนต์ฮอลล์เดอะมอลล์บางกะปิ เวลา สิบสี่นาฬิกา แมนเฮลท์แมกซีนแถลงข่าวเปิดตัว สิบ หนุ่มที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย แมนเฮลท์ Sky Challenge สองพันสิบสาม พบแขกรับเชิญสุดพิเศษ ฮันเดอะสตาร์ และอเล็กธีรเดช ณ ลานกิจกรรมชั้น หก เซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่อง นางฟ้า ผลงานการกำกับของตั๊กบงกชคงมาลัย พบยายาหญิงและถาโพงาม ณ โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เอ็กซ์ Cinema เซ็นทรัลลาดพร้าว
โตชิบ้า Eco แอล อี ดี ที วี ให้โลกยิ้มไปกับคุณ
ทรี plus Active Blocks พุงยุบเอวคอด สี่ นิ้วใน หนึ่ง เดือน ยาย่าหญิงการันตี โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวขาวใสเด้งขึ้น สาม ระดับ โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
E F M on T V.